อนนี้เองหลายๆพรรคการเมืองก็เร่งทำคะแนนเลยนะครับลงพื้นที่หวังจะมัดใจประชาชนในการเลือกตัวเองเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินนะครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ลงพื้นที่ไปเช่นเดียวกันนะครับไปพบกับพี่น้องประชาชนครับแล้วก็มีการปล่อยคลิปวิดีโอสั้นด้วย <laughs> นี่คุณปุ้ม ถือกาน้ำสีฟ้า2ใบ
ค่ะ
สีฟ้านี่คือสีประจำพรรคประชาธิปัตย์กาฟ้า2ใบทั้งเขตและพรรคครับ
โอ้โห
เป็นกุศโลบาย มีความหมายซ่อนอยู่ในนั้นนะครับขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยไปหาเสียงอยู่ที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษขึ้นเวทีปราศัยยืนยันกับชาวบ้านชายแดนว่าจะไม่เปิดด่านจะเปิดหาพระแสงอะไรแล้วพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคเดียวที่ฝ่ายกัมพูชาไม่อยากให้เป็นรัฐบาลเป็นพรรคที่ไม่เคยพูดว่าทหารมีไว้ทำไมมีแต่เชื่อมั่นทหารวันนี้เราได้สิ่งที่เราต้องการกลับคืนมาหมดแล้วแม้ไม่รู้ว่าจะเกิดการเผชิญหน้าอีกเมื่อไหร่แต่ถ้าผมเป็นผู้นำรัฐบาลชนะแน่นอนครับ
พ่อมันยังไง ตั้งแต่ไม่เปิดด่านมาข้าวราคา ขึ้น มันราคาขึ้น หอมราคาขึ้นมะม่วงราคาขึ้น อ้อยราคาขึ้น แล้วจะไปเปิดด่านหาพระแสงดาบอะไรอีก ไม่ต้องกังวล เราไม่รู้หรอกว่า มันจะเกิดการเผชิญหน้ากันอีกเมื่อไหร่ เราห้ามไม่ได้สิ่งที่เรามั่นใจคือเราไม่เคยไปลุกลานเขาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมได้อยู่ในรัฐบาลถ้ามีการเผชิญหน้าพี่น้อง สบายใจได้ว่าเผชิญหน้าเมื่อไหร่ชนะแน่ชนะแน่นอนนะครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยนะคะไปหาเสียงที่ศรีสะเกษเหมือนกันแล้วเวทีปราศัยอยู่ห่างกับเวทีพรรคภูมิใจไทยประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็คนนี้นะอาจารย์เชนนะยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกพรรคก็ขึ้นเวทีนะคะโอ้โหพี่น้องประชาชนห้อมล้อมเลยล้อมหน้าล้อมหลังเลยคล้องมาลัยของดีของเด็ดนะหอมแดงกระเทียมแตงกวาเต็มคอไปหมดเลย
โอ้โหนะทางอาจารย์เชนได้ยืนยันกับชาวบ้านชายแดนว่าพรรคเพื่อไทยจะทำให้ดีที่สุดด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยจะรักษาไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยและจะทำหน้าที่นายกเพื่อนำมาซึ่งความสงบสุขและสันติภาพครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ